นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับอาจจะเป็นคลิปโหดสำหรับหลายๆคนนิดนึงนะครับเพราะว่าเป็นการเริ่มฝึกลวดลายลิ้นมังกรนะครับแต่เป็นลวดลายที่สวยมากๆนะครับแล้วก็จำเป็นสำหรับงานแกะสลักยิ่งงานแกะสลักตอนหลังๆนะครับใช้เยอะมากนะครับผมทีนี้ผมจะแบ่งนิดนึงนะครับจะแบ่งครึ่งหนึ่งนี้ก่อน แต่ของนักเรียนไม่ต้องแบ่งครึ่งนะครับให้ทำทั้งอันอย่างที่ผมบอกนะครับผมจะมีสองโจทย์โดยหลักๆนะครับผมมีสองโจทย์ให้ นะครับอันแรกนะครับผมให้เรากรีด ของนักเรียนก็กรีดยาวเลยนะครับครึ่งหนึ่งยาวๆ นะครับทีนี้ โดยส่วนใหญ่ผมจะไม่ให้ล่างนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครยังไม่มั่นใจผมให้อนุญาตให้กรีดอย่างนี้นิดเดียวใช้สันนะครับไม่ได้กรีดมีดลงไปนะครับให้เป็นรอยเฉยๆนะครับ หลังจากนั้นนะครับเอียงมีดต้องเอียงมีดนะครับผมไม่เอียงไม่ได้นะครับลายตัวนี้ นะครับจิกมานะครับผมเดี๋ยวผมจะให้ดูนิ้วโป้งผมด้วยนะครับ จิกมานะครับดึงลงมาก่อนนะครับผมหลังจากนั้นหมุนนิ้วโป้งขึ้นนะครับ ยังไม่ต้องดันมีดขึ้นไปนะครับหมุนนิ้วโป้งขึ้นไปก่อนให้มีดมันหมุนขึ้นไปนะครับแล้วก็ดันเข้าดันขึ้นไปนิดนึง นะครับหมุนลง ดึงลงมานะครับหมุนขึ้น ดันขึ้นไป ดึงลงหมุนขึ้นดันขึ้นไป หมุนดึงลงนะครับหมุนขึ้นดันขึ้นไป ดึงลงหมุนขึ้นดันขึ้นไป ดึงลงนะครับให้มีปลายด้วย นะครับผมหลังจากนั้นนะครับก็นอนมีดเยอะๆหน่อยนะครับผมถ้านอนมีดไม่เยอะนะครับจะเอาตรงร่องนี้ไม่ออกนะครับ เพราะตัวนี้ก็เอียงอยู่แล้วถ้าเราไม่เอียงมากกว่าเดิมมันจะเอาไม่ออกเลยหลังจากนั้นอีกด้านหนึ่งนะครับอีกด้านหนึ่งผมจะนอนมีดลักษณะนี้นะครับเอียงเข้าไปเหมือนกันดึงลงมาหมุนขึ้นเล็กน้อยดันนะครับดึงลงมาหมุนขึ้นดันเข้าไปหมุนลง ค่อยๆกรีดลงมาหมุนก่อนนะครับถึงจะไปตามทิศทางนั้นนะครับดันขึ้น ลงนะครับผมดันขึ้น จากนั้นเหมือนเดิมครับเกลาออก แนะนำว่าอย่าทำทีละด้านนะครับให้ทำสลับกันไปเรื่อยๆเนาะเพราะว่าเวลาเราทำกลีบเราก็ต้องทำสลับกันไปซ้ายขวาซ้ายขวานะครับผมเชื่อว่าด้านหนึ่งจะไม่ถนัดอีกด้านหนึ่งมันจะถนัดนะครับมันจะเป็นลักษณะนั้นนะครับจิกมานะครับก็เริ่มชั้นต่อไป เนี่ยนะครับ ค่อยๆนะครับผมไม่ต้องรีบนะครับ อีกด้านนะครับ เกลาออกครับผม เวลานักเรียนฝึกนะครับทำไปเรื่อยๆจนสุดนี่เลยนะครับไม่ต้องทำแค่ครึ่งเดียวนะย้ำ นี่นะครับผมต่อครับ ครับทำไปเรื่อยๆ ลายทรมานใจนิดนึงนะครับแรกๆแต่ถ้าทำได้ปุ๊บนะครับจะสนุกมาก นะครับเพราะเรารู้สึกว่ามันสวยกับผลงานที่มันทำออกมาเพราะฉะนั้นขอให้ใจเย็นๆกับลวดลายนี้นิดนึงนะครับ นี่สมมติถ้ามาด้านข้างนี้นะครับเราก็เริ่มจากด้านข้างนี้ได้เลย สมมติเราจะเอาละเอียดมากขึ้นนะครับ นะครับอยู่ที่เรา ดึงแล้วก็หยักมีดนะครับ อ่าผมปล่อยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวด้านล่างผมจะทำอีกลวดลายหนึ่งนะครับผม ตอนนี้ก็เหมือนกันเอียงมีดเล็กน้อยนะครับ ค่อยๆหยักนะครับ ตัวนี้ผมจะหักข้อมือนะครับผม เพราะว่าถ้านิ้วโป้งเราดันอย่างเดียวมันเป็นไปไม่ได้แล้วนะครับมันจะมาอีกด้านหนึ่ง นี่นะครับ ฝึกเกลาออกด้วยนะครับอย่าลืมนะครับอย่าทำหยักอย่างเดียวแล้วไม่ได้เกลานะครับผมเพราะเกลาก็สำคัญนะครับ ถ้าผมจะทำใหญ่บ้างนะครับผมก็ทำได้นะครับให้เป็นหยักที่ใหญ่ขึ้น เห็นไหมครับเราก็จะได้หยักที่ใหญ่ขึ้นด้านหนึ่งนะครับดึงมา ดึงมา ดึงมา นะครับ อ่าทีนี้นะครับเราจะทำเป็นกลีบเล็กๆกันบ้างแล้วนะครับเวลาทำกลีบเล็กๆนะครับ อ่าข้างละสองหยักนะครับผมอย่างนี้นะครับจิกมาหนึ่ง หยักขึ้นไปหนึ่งนะครับสองแล้วก็กรีดลงมานะครับผมอีกด้านหนึ่งนะครับจิกมาหนึ่ง นะครับสองแล้วก็ดึงลงมานะครับเราก็จะได้หนึ่งกลีบ นะครับแรกๆก็จะวายงานเข้าแล้วนะครับหนึ่ง สองดึงลงมานะครับด้านหนึ่งเหมือนกันนะครับหนึ่ง สองแล้วก็ดึงลงมาอย่าให้ปลายหายนะครับบางคนอยากอย่างเดียวอยากมามาจบกันเองนะครับไม่ได้นะครับจะต้องมีปลายนะครับหนึ่ง สองดึงลงมานะครับ หนึ่ง สอง ดึงลงมาแล้วก็บางคนนะครับชอบตั้งมีดลืมตัวตัวนี้นะครับทำเหมือนลักเล่ก็จริงนะครับต้องเอียงมีดแต่อย่าลืมว่าเขามีหยักด้วย นะครับเอียงมีดนะครับผม ถ้าสังเกตดีๆผมจะเอียงมีดนะครับ ไม่ได้ตั้งมีดนะครับถ้าใครตั้งมีดนะครับจะหยักยากมาก อ่ะทีนี้ผมปล่อยออก จากนั้นก็เกลาออกครับผม เกลาคล้ายๆลักเล่เลยนะครับ ใหญ่ตอนเกลาไม่มีปัญหานะครับแต่ตอนหยักมีปัญหากว่า เพราะว่าเกลาเราฝึกตั้งแต่ตัวแรกๆแล้ว ถ้าไม่หลุดก็ซ้ำนิดนึงนะครับผม อ่าทีนี้เริ่มชั้นต่อไปนะครับก็ เหมือนเดิมนะครับไม่เอาไปจากปลายนะครับจิกเข้าไปข้างในนะครับยักหนึ่ง สองดึงลงนะครับจิกเข้าไปข้างในหนึ่ง สองดึงลงนะครับผม หนึ่งนะครับสอง ดึงลง ดูเหมือนจะเล็กๆนะครับแต่ก็ต้องทำนะครับผม เพราะมันนับสองมาแล้วนะครับมันจะเหลือหนึ่งไม่ได้ยกเว้นมันจะแบบเหมือนพวกดอกข่านะครับที่มันแบบปลายเล็กๆแหลมๆเราเหลือแค่ชั้นเดียวหรืออาจจะไม่เหลือเลยก็ได้แต่ทีนี้ถ้ามีเนื้อที่อย่างนี้ต้องทำนะครับ จิกมานะครับหนึ่ง สองดึงลง หนึ่ง สอง ดึงลงครับผมเกลาออกครับ นี่นะครับทำอีกนะครับผมทำเรื่อยๆนะครับเพราะถ้าเป็นของนักเรียนแต่ผมจะทำแค่สามชั้นพอนะครับ มองเห็นไหมเอ่ย นะครับเดี๋ยวให้ดูด้านด้านข้าง นี่นะครับยาวจนถึงสุดนะครับมีสองโจทย์นะครับผมทำตัวนี้ก่อน นะครับแล้วก็มาทำอีกตัวหนึ่งตัวนี้